ทุเรียน ราชาแห่งผลไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อคุณเริ่มลิ้มรส กลไกที่ซับซ้อนของร่างกายจะเริ่มทำงานทันที เนื้อที่หอมหวานจะเดินทางเข้าสู่ระบบทางเดินอาหาร เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสกัดเอาพลังงานมหาศาลออกมา ลึกลงไปในระดับจุลภาค ณ ผนังลำไส้เล็ก อนุภาคสารอาหารสีทองกำลังถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว พลังงานนี้จะเข้าไปกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท นิวรอนในสมองเกิดการเชื่อมต่ออย่างคึกคัก พร้อมๆ กับที่กล้ามเนื้อได้รับสารอาหารเพื่อซ่อมแซมและเสริมสร้างความแข็งแรงจากภายใน ทุเรียนทำหน้าที่เป็นแหล่งเชื้อเพลิงชั้นยอดที่ทำให้ร่างกายรู้สึกตื่นตัวและมีพละกำลัง อย่างไรก็ตาม ความเข้มข้นที่สูงเกินไปอาจนำมาซึ่งภาวะร้อนใน หรือการอักเสบในกระเพาะอาหาร รวมถึงระดับน้ำตาลในเลือดที่พุ่งสูงอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจทำให้ระบบเผาผลาญทำงานหนักเกินไป การเข้าใจกลไกของร่างกายจะช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากราชาแห่งผลไม้นี้ในสัดส่วนที่พอดี